สบายดีทุกคนเนาะต้องมาชมวิวบรรยากาศยามแลงที่บ้านน้ำเงินเนาะไปเบิ่งนำกันเลยว่าซั่นอ๋อก็จะประมาณนี้พี่น้องทางนั้นก็บ้านหลวงเนาะมีน้ำพักไหลไปครึ่งกลางกันเนาะส่วนทางนี้เป็นบ้านหน่วยเนาะพี่น้อง <laughs> เรียกว่าบ้านไฟในเนาะนำกันเลยเนาะก็มีทุ่งนาภูผาป่าไม้แม่ลำลำเซเนาะแม่น้ำลำเซจะบ่เห็นเนาะต้นไม้รับไว้เลยว่าซั่นเนาะทุ่งนาไปทางใต้ก็ประมาณนั้นอันนี้แม่นวิวบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาทางเหนือก็มีภูผาป่าไม้บ่ธรรมดาเด้อเนาะวิวรอบๆบ้านน้ำเงินนี่ก็ได้ทุ่งนาไปทางนั้นเนาะทางนี้ก็เป็นภูผาป่าไม้ขึ้นเมือเนาะพี่น้องส่วนเรามาอยู่ที่สูงท้ายว่าซั่นก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีหลักสัญญาณต่างๆเนาะมีทุ่งนาเนาะวันนั้นวันมีต้นไม้นั้นอยู่เลียบน้ำเนาะพี่น้องอยู่ทางหน้าก็จะมีทุ่งนาแล้วก็บ้านเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจหลายๆที่รับชมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายทุกคน